กันต่อเลยค่ะกับคุณพวรรณ์
ครับ
นววัฒนทรัพย์ประธานกรรมการบริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะคุณพวรรณ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนงวดีและคุณพฤกษพงศ์ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะราคาทองคำเมื่อคืนนี้ค่ะ
ก็ยังคงอยู่ในกรอบสัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่3นะคะ
ค่ะ
กรอบหลักๆที่กล่าวเมื่อ วันจันทร์ เราอยู่ที่ 1,703 แล้วก็ไฮของสัปดาห์นี้เนี่ยอยู่ที่
อืม
1,730 ปลายๆนะคะ ก็ยังไม่สามารถเบรกพอไปทำแตะไฮก็มีแรงขายทำกำไรลงมา ปัจจัยกดดันทองคำหลักๆ ก็น่าจะมาจาก การแข็งค่าของ US ดอลลาร์แล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีขึ้น แล้วก็การพุ่งขึ้นของไม่ว่าจะตัวเลขการค้าปลีกอะไรของอเมริกาซึ่งดีขึ้นอันนี้เป็นตัวกดดัน แต่ตัวที่ผลักดันให้ราคาทองคำสามารถดีดกลับขึ้นมาหลังจากไปทำโลที่ 1,703 เนี่ยก็จะมีความตึงเครียดระหว่างจีนกับอินเดีย ความตึงเครียดระหว่าง เกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้
อืมค่ะ
แล้วก็การ rebound ครั้งที่2ของ โควิด -19 ระหว่างจีนกับสหรัฐ ของจีนเนี่ยดูแนวโน้มน่าจะมีการจัดการที่ เป็นไปได้ เพราะว่าจีนก็มีมาตรการออกมาเลยว่าถ้าใครจะออกจากปักกิ่งไปเมืองอื่นๆเนี่ยจะต้องถูกตรวจสอบทดสอบไวรัสก่อนที่จะออกจากเมืองไปได้ เพราะฉะนั้นก็มองว่าจีนน่าจะมี วิธีการจัดการซึ่งค่อนข้างที่จะดี เพราะฉะนั้นการแพร่กระจายอาจจะไม่ได้ลุกลามเท่าไหร่ แต่ที่สหรัฐนี่อาจจะหนักนิดนึง เพราะว่าอาริโซนา ฟลอริดาเท็กซัสเนี่ยจะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่สูงสุดเป็นประวัติการณ์อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งนักลงทุนไม่มั่นใจเลยกับนายเจอโรมพาเวลก็พูดถึงเศรษฐกิจ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานาย เจอโรมพาเวลมีการแถลงต่ออธิการธนาคารประจำวุฒิสภาเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจซึ่งมองว่าอาจจะใช้เวลาอันยาวไกลอาจจะมีแนวโน้มอีกหลายปีกว่าที่จะสามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้เนี่ยก็ จนกว่าความเชื่อมั่นของประชาชนจะดีขึ้นแล้วก็ควบคุมไวรัสได้อันนี้เขาก็เชื่อว่าอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจอาจจะมีการกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเองเนี่ย อันนี้ก็เป็นปัจจัยที่ support ราคาทองคำก็ มีประเด็นที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ
ก็มีนักวิเคราะห์จาก จาก มอร์แกนสแตนลีย์ก็คือนายสตีเฟนลอสเนี่ยมีออกมาวิจารณ์เกี่ยวกับUS ดอลลาร์ซึ่งเขามองว่ายุคทองของ US ดอลลาร์เนี่ยถึงช่วงนี้ยังคงมีโอกาสแข็งเนี่ยแต่ถ้าในอนาคตอันสักปี2ปีเพราะว่าอเมริกาเนี่ยก็พยายามที่จะแยกตัวจากการทำการค้ากับทั่วโลกแล้วก็พยายามที่จะผันตัวมาเป็นผู้ผลิตเองเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ US ดอลลาร์ได้มีการใช้ในโลกน้อยลงเขาเชื่อว่า US ดอลลาร์มีโอกาสที่จะ sharp ลงมาถึง 35% อันนี้เป็นปัจจัยหลักซึ่งถ้า US ดอลลาร์เนี่ยอ่อนอันนี้จะเป็นตัวหนึ่งซึ่งมองว่าอนาคตอันไกลเนี่ยอาจจะ support ราคาทองคำเนี่ยให้ไปต่อได้อันนี้ก็เป็นหนึ่งปัจจัยซึ่งนักลงทุนที่ลงทุนระหว่าง Save Currency Saving Currency ระหว่าง
ค่ะ
US ดอลลาร์กับทองเนี่ยคงจะต้องใช้เป็นตัววิจารณญาณในการตัดสินใจเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ย asset ที่เขาลงกันจะมีsafe side ก็อาจจะเป็น US บ้าง ยูโรบ้างหรือว่าเงินเยนบ้างแล้วก็สลับกับทองเพราะฉะนั้นแต่ละ
อือฮึ
asset เนี่ยเราก็ต้องมองว่าในมุมมองของนักลงทุนโดยส่วนใหญ่เขามองว่า US ดอลลาร์เนี่ยโอกาสที่จะอ่อนตัวเนี่ยในอนาคตอันไกลมีค่อนข้างสูงด้วยความที่ debt ของอเมริกาเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเพราะว่าต้องเอาเงินมาเป็นล้านๆที่มาช่วยกับเกี่ยวกับ
อืม
การแก้ไขปัญหาเรื่องโควิด -19 อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเพราะนั้นเองเนี่ยเขาก็ warning ไว้ ว่าโอกาสที่ US ดอลลาร์จะอ่อนแล้วก็ทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นไปเนี่ยก็มีค่อนข้างสูง ส่วนปัจจัยในวันนี้แทบจะไม่มีปัจจัยอะไรหลักเลยเพราะนั้นเองเราก็ให้กรอบของทองคำก็ยังอยู่ในกรอบเดิมก็คือไฮเดิมถ้าทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ
ค่ะ
1,735 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ต้านถัดไปอยู่ที่ 1,744 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วถ้ายังไม่ได้เบรกผ่านก็ยังคิดว่ายังน่าจะอยู่ในกรอบส่วนแนวรับเนี่ยที่ 1,711 1,700 ถ้วนๆแล้วก็น่าจะรับอยู่แต่ถ้ามีโอกาสเบรกลงไปเราเชื่อว่า 1,690 น่าจะเป็นรับสุดท้ายถ้าหลุดจริงๆเนี่ย
อือฮึ
โลสุดเลยก็คือโลเดิมคือ 1,669 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับคุณพวรรณ์ครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ